สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เบิร์ดมาแนะนำรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ จะเป็นเจ้า Nissan March นะครับ 1.2e นะครับปี 2019 นะครับ ตัวนี้เป็นสีชมพูเลยนะครับ สีสวยสดใสนะครับ เป็นรถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ ผมเลขไมล์เพียง 11,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แรงมากครับ เหมือนได้ขับมือหนึ่งป้ายแดงเลย ราคาเพียง 319,000 บาทนะครับ ถ้าเทียบกับมือหนึ่งก็ราคาหายประมาณแสนกว่าบาทเลยนะครับ ยังมีบริการศูนย์นะครับ เข้าได้ทั่วไทยเลยนะครับ เข้าศูนย์ป้ายแดงนะครับ เพิ่ม maintenance ได้เลยนะครับ เอาละครับ วันนี้เบิร์ตจะพามาดูรอบคัน แล้วก็พาที่ห้องโดยสารกันครับ
ตัวนี้เป็นกระจังหน้าตัวใหม่นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ รวมไปถึงสีชมพูนะครับ ผมสวยมากนะครับ แล้วก็เป็นไฟ daytime running light นะครับ ตัวนี้เป็นรูปตัว V สวยงามมากเลยครับ เอาละครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันกันต่อเลยนะครับ
เริ่มจากห้องเครื่องก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับห้องเครื่องก็ยังมีความสวยงามอยู่นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ย้ำทุกครั้งนะครับ รถเราเหมือนขับสภาพป้ายแดง 100%นะครับ เครื่องยนต์มีความสวยงามแน่นๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ ระบบไฟฟ้าระบบแบตเตอรี่ก็ยังคงสภาพใช้งานได้ปกติครับหัวน็อตต่างๆครับ ผมลูกค้าสังเกตได้ครับ ยังมีสีเดิมๆอยู่นะครับ ไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยโดนชนหน้านะครับ ย้ำเลยนะครับ ไม่เคยชนโดนหน้า ลูกค้าสามารถเช็คประวัติรถได้ครับผม รถเรานะครับมีแต่สภาพเกรด A นะครับผมไม่มีบุบไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมกันอย่างมาแน่นอนครับผมเอาละครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังรถกันต่อเลยนะครับ ว่าหัวน็อตต่างๆนะครับ แล้วก็มีสภาพมีบุบมีชนมาหรือเปล่านะครับ ไปรับชมกันต่อเลยครับเอาละครับมาถึงด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมเปิดสดๆให้ดูเลยนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวนี้ครับผม ด้านท้ายก็ไม่เคยโดนมานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายังสวยงามอยู่นะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับ สังเกตได้ครับ ถ้ามีชนเข้ามานะครับ หัวน็อตเดี๋ยวนี้ต้องทำการไปเปลี่ยนสีมานะครับ ตัวนี้ก็ยังคงสภาพเดิมอยู่นะครับ ไม่มีชนมาแน่นอนเม็ดอาร์คนะครับ อยู่สีครบนะครับ อยากให้ทุกคนมาลองขับดูนะครับ แล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพของรถตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติครับ หัวน็อตต่างๆนะครับ ยังเดิมๆกันเลยครับ ไฟท้ายสวยนะครับผมแล้วก็ ช่องเก็บของก็ถือว่ากว้างนะครับ เท่าเดิมนะ <laughs> ก็ไม่ต่างกับนิสสันรุ่นอื่นนะครับนิสสันมาร์ชรุ่นอื่นนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีในเรื่องของยางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์ก็ยังครบนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ด้านหลังนี้นะครับ สังเกตได้ครับ ไม่มีทำสีมานะครับ ไม่ได้ชนมานะครับ ย้ำกันทุกครั้งทุกคลิปเลยนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูห้องโดยสารกันต่อนะครับ ว่า สภาพเป็นยังไงนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเลขไมล์นะครับแอร์เย็นแค่ไหนนะครับผมพาไปดูครับ เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกนะครับไมล์แค่ 11,888 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ไมล์น้อยมากนะครับ ยังมีประกันศูนย์อยู่ในไทยนะครับ ก็สามารถเข้าศูนย์บริการป้ายแดงได้ทุกศูนย์ทั่วไทยเลยนะครับ หรือว่าจะเข้าที่ศูนย์ Nissan Emperor ได้เลยนะครับ เบิร์ดก็จะ ทำการนัดคิวให้นะครับ และส่ง maintenance ให้นะครับ ภายในรถก็นะครับ วิทยุก็จะเป็นโฉมใหม่เลยนะครับ เครื่องก็เงียบดีนะครับ ตัวนี้แอร์เย็นมากนะครับ ลูกค้าเปิดเบอร์ 4เลย นี่เห็นไหม เย็นเฉียบเลยครับผมตัวนี้ไม่ต้องกลัวครับ ขับทางไกลนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ หนาวอย่างเดียวเลยนะครับผมเบาะก็เป็นเบาะ two-tone ด้วยนะครับ ตัวนี้ สองสีเลยนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยครับ พร้อมให้ลูกค้าเป็นเจ้าของทุกท่านเลยนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเบิร์ตทันทีนะครับ เพราะว่ารถคันนี้มีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับ ราคาพิเศษด้วยนะครับ ราคาเพียง 319,000 บาทนะครับ หลังไมค์เข้ามาครับ ลูกค้าดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ลูกค้าสามารถทักมาหาเบิร์ตได้เลยครับ มีราคาพิเศษให้อีกแน่นอน พร้อมบริการหลังการขายอีกมากมายนะครับ ท่านใดที่สนใจติดต่อเบิร์ตได้โดยตรงเลยครับ 063-248-1992 063-248-1992 นะครับ เราอยู่ที่นิสสันยูสคาร์นะครับ ติดถนนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าพระราม 2 นะครับ เลยเดอะมอลล์บางแคมาแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากลูกค้านะครับ กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเบิร์ตก็จะทำคลิปดีๆมานะครับ แนะนำเสนอให้ลูกค้าอีกนะครับ รวมไปถึงโปรโมชั่นต่างๆ ที่ลูกค้าสนใจ ก็เข้ามาแวะเวียนดูนะครับ พร้อมจัดไฟแนนซ์กันได้ครับเรามีไฟแนนซ์ standby ตลอดนะครับผมเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.นะครับ วันนี้เบิร์ตต้องลาไปก่อนนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อย่าลืมนิสสันยูทคาร์ครับผมรถนิสสันมือสองขายเองนะครับ รถบ้านคุณชัยชัยครับ เรามีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันนะครับ ลูกค้าพร้อมมาดูพร้อมมาจัดไฟแนนซ์กันได้นะครับ ถูกใจคันไหนบอกพนักงานได้เลยครับ บอกเบิร์ตได้เลยครับ เดี๋ยวเบิร์ตพาดูพาทดลองขับได้ทุกคันครับ วันนี้เบิร์ตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม